ขึ้นทีเดียวเลยนะ เอาให้อยู่ดูว่ามันจะขึ้นดีแค่ไหน พอตัวหลังเราก็ทก เชือกออกแล้วใส่เลยนี่ พองมาพ่อลงมาแล้ว เจ้า
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว สำหรับ อี พี นี้บังเอียดก็จะเอาว่าวงูของบังหมัดมาขึ้นให้น้องๆในลาว เพราะว่าช่องบังเอียดยังไม่มีว่าวงูนะทุกคน เดี๋ยว เราจะได้มารู้กันว่าว่าวงูที่บังหมัดบอกว่าขึ้นร้อยขึ้นร้อยนี่ขึ้นร้อยเพื่อเดี๋ยวจะเวียอะไรนี่
เดี๋ยวเด็กเอาไปตัดลา
บังหมัดว่าผมทำแง่ตายมันทำปังแป๊บเดียว โอเคทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมฝาก กระทืบไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติ๊งติ๊งกันด้วยดูเอาหน้าปกก่อนเอาหน้าปก สวยไปทุกคน เดี๋ยวมาเงินเริ่มเอาเชือก อะไรตามคลิปยาวแล้ว ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ทุกคนมาทุกคน เอาดินเดี๋ยวเราต้องมาติ้งก่อนมา ว่าวงูนะทุกคนตัวนี้บอกเลยนะ เนี่ยจะขึ้นน้องเลย มึงอยากจะให้ดูข้างหลังและข้างหน้าสักสองที มาทุกคน ตามมาเลย ขึ้นร้อยไหมน้อง ไปมาจัด
ไม่ทันได้วางดีขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นเร็ว พองมา พ่อบน เป็นไงน้องๆ เป็นไงล่ะ แจ๋วไหม แจ๋ว มาแล้วเอง พอยังลมมันรอยแบบนี้ทุกคนเออ ใช่ไม่ต้องขึ้นสูงมาได้ไหม อ่าเดี๋ยวน้องๆสงสัยเรา ว่าถ้าขึ้นสูงมันปลื้อ เดี๋ยวมาถ่ายจากข้างหลังสักทีก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นสูงมา งูไม่ลงทุกคน เอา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 โอเคมามาถือไงตี เดี๋ยวไงถ่ายข้างหลังให้น้องๆเลยเอาหน้าปกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นสูงให้น้องๆเลย อืมล่ะ อย่าบังมันอย่ามา มัดได้วิ่งทัน มัดหันไปฝั่งโน้นไปได้เห็นภูเขาด้วย อ่า หนึ่งสองสาม โอ้สวยมาก แจ๋ว ปล่อยเชือกเลยมัดปล่อยเชือก ปล่อยเชือกให้น้องๆเลยเดี๋ยว ว่ามัน กันปลือ ว่าขึ้นสูงแล้วมันจะเป็นขึ้นดีแค่ไหน อือ ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ให้มันโดนลมนั่งมันนะ โดนลมไหมยัง ถูกลมไหม พองมันจะปล่อยเยอะเดี๋ยวไม่ตะขดมา ปล่อยเลย มันเล่นว่าวมึงเห็นทำไมมัน หาไม่ตัวรู้ไม่ลองมาเลย เห็นลมมาเลยทุกคน ล่อ ตายแล้ว ต้องวิ่งราว เอฟ ซี มานะดูแล้วดูแล้ว ขึ้นโรย เอฟ ซี โอ้ไม่ธรรมดา หาปล่อยตกไปนี่กันนั้น ไปหน่อยอารมณ์เฮ้อ มังมัดมันแค่ทีเดียวเลย แค่แล้วทุกคน มังมัดแค่เป็นลมเลย ทีเดียวเลยมาทีเดียวเลย ร้อน ลมเกงมัด น้องๆเออ อย่าทำเล่นว่าวป่าเที่ยงเหมือนมังเงียกับมังมัดนะ เป็นลมได้นะ ขึ้นสูงให้น้องๆเลยนักกิจนี่ ว่ามันแทงดีแค่ไหนหมัดไป เห็นในช่องมังหมัดขึ้นแทงสองร้อยแทงเอฟซี มาในช่องมังเงียว่าแทงร้อยไหม แทงคือขึ้นสูงนะทุกคน ไม่ใช่ทารุณกรรม ปล่อยยาวเลยปล่อยยาวเลยทุกคน ขึ้นทีเดียวเลยนะ เอาให้อยู่ดูว่ามันจะขึ้นดีแค่ไหน พอตัวหลังเราก็ทก เชือกออกแล้วใส่เลยนี่ พองมาพอลงมาแล้ว เจ้า ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้ว ขึ้นสวยทุกคน ขึ้นสวยขึ้นสวย อืม อืม โอ้โหตกลมแล้วสิ โอ้โหตกลมแล้ว โอ้โห โอ้มาดโอ้ โอ้พอโดนลมแรงมาเด้อฮะตกใจหมดนึกว่าขาด พาแข็งมาก พาแข็ง มันโดนลมที่ที่มาเลยแต่ว่า มันโดนลมที่ที่ไม่รู้เป็นไง มาลาวลาวลาว ลงมาหลุดมาดกดหลุดมาดกดหลุดมาดกดหลุดมาด กดหลุดมาดละ ลองเอียดได้เลย เอาไหมมาเอาไหม เอาเลย อืมทุกคนเดินขึ้นรอย ขึ้นรอยนัดขึ้นรอยนัด พอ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  ร้อนร้อนร้อนพอไอ้เดียว เอาหมัดเดี๋ยวดิ
ถึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ต้องดึงเลย
ใช่ใช่ดึงดึง
ดึงให้น้องๆเลยนะ
เชือกนี้เราก็ เก็บไว้เล่นตัวเราหลอกปลาโรยเองมาดูนู่น มา เดี๋ยวหลายคนถามว่ามึงเนี่ยดึงถึงมือไหมอะไรนะ หลอกลองมาด
โอ้
หลอก
โอ้
มาต้องเลยมาดลงคิง
โห
หลอก
จะแข่งกันเนาะ
ไอ้เจ้ามาดเล่นรถจ้า หลอกว่างูปลาเลย
เอาว่างูปลาแข่งกันเนาะ
หลอกเก่งจะตาย โอ้โหวันนี้ลมดีนะ แต่ว่าใครเห็นดูเห็นก็ซื้อกระทำเห็นด้วย ต้องหมดแล้ว เดี๋ยวชักลงก่อนชักลงให้ถึงมือน้องๆดูมังมาตามไปวางนี้เลยเอาวิวพวกเขา โอ้เฉียวแล้วมาเลยพอจริง
ไม่ลมอ่อนแล้วเลย ขี้ลมมันอ่อนนะ
แล้วมันเป็นร้อยมาเนาะ ลมแล้วมาเลย แป๊บเดียวทุกคนไม่เกินสามวัน เดี๋ยวชักลงให้น้องๆถึงมือดู
สวย
เดี๋ยวหลายคนหาว่าผมเห็นเล่นเราเป็นเหล่า นุ่งหมัดอะไรเนาะข้างบนเนาะ โอ้โห
อ่ะ
ล็อก ล็อกมาดูดิ มาตาตายฝั่งนั้นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันทุกคน
สวยๆน้องๆดู
ว่างอย่าจะดึงถึงมือไหมนะ
ไม่ต้องแรงแล้วงั้น ในลีลาการดึงให้ก่อน ขอบแล้วมัน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนชอบกดไลค์ใจกดแชร์ใครลืม subscribe ผมบังเอียดเซียนว่าได้มาในปีหน้า สวัสดีครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first.